แซ่บแน่นอน <laughs> แซ่บเลย กราบสวัสดีทุกทุกคนเลยนะครับผม มาพบกับบ่าวแจ้อีกแล้วนะครับผม กับช่องบ่าวแจ้แซ่บม่วน channel นะครับผม ในคอนเซปต์สไตล์เดิมเหมือนเคยนะครับผม หาง่ายกินง่ายและทุกคนก็กินได้ด้วยนะครับผม บ่าวแจ้กินได้ ทุกคนก็กินได้เช่นกันนะครับผม มา สำหรับเมนูวันนี้นะครับผม เป็นตำแตง ตำแตงแซ่บๆ นัวๆ เลยนะครับผม มา เดี๋ยวบ่าวแจ้ขออันนี้ก่อน ขอเสริมนิดนึงนะฮะ นี่ ใส่เข้าไป <laughs> กุ้งฝอย อ่ะ เดี๋ยวบ่าวแจ้ขอวางแป๊บหนึ่ง โอเค มา นี่ เต็มๆ มา ก็จะมีหน่อไม้นะครับผม เป็นกวางตุ้ง แล้วก็ข้าวเหนียวที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผม มา โอ้โห กำลังดีดเลย แซ่บๆ กับบ่าวแจ้ได้ครับผม แซ่บแน่นอน แซ่บ <laughs> แซ่บเลย โอ้ เผ็ดสะใจมาก กุ้งฝอยนะฮะ ตอนแรกบ่าวแจ้ว่าจะมาก้อย เป็นก้อยกุ้ง แต่ว่า ไปเห็นแตงก็เลยเอาตำแตง ตำแตงแล้วก็ใส่กุ้งสด แซ่บ แซ่บ เผ็ดมาก แซ่บ แซ่บของแท้อันนี้ สุดยอด บ่าวแจ้บอกเลย เมนูนี้ อร่อยมาก แซ่บนะครับ นะ ขออนุญาตฮะ กรินน้ำ แซ่บๆ นะครับผม สำหรับเมนูตำแตง จะเรียกอะไรดีอะ ตำแตงกุ้งฝอยนี่ดีกว่า เออ ได้ <laughs> ตำแตงแล้วก็จะมีกุ้งฝอยนะครับผม ราดเข้าไปทีหนึ่งอย่างนี้เลยนะครับผม อร่อยแซ่บๆ เผ็ดร้อนจัดจ้าน เนี่ย แซ่บของแท้นะครับผม หาง่ายกินง่ายและทุกคนก็กินได้เช่นกันนะครับผม สำหรับเมนูนี้นะครับผม เช่นเคยนะครับผม กริยาคำพูดอะไรที่ไม่เหมาะสมก็ต้องขอประทานโทษและขออภัย ณ ที่นี้ด้วยนะครับผมนะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแจ้ทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้บ่าวแจ้ขอลาไปก่อนเลย สวัสดีครับ